สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะของวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะได้ส่งมาด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เด็ดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคอยเอาไปติดตามไปรับชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะวันที่ 1เนาะค่ะพี่น้อง 1 พยเนาะค่ะพี่น้อง65เนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะ ส่งมาด่วนๆเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะของวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะค่ะ65ค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีที่มานี่เนาะค่ะพี่น้อง บ่เขาเลขวิ่งกับเขาเลขจับคู่เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่ะสำหรับสายวิ่งสายจวดเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะ ค่ะบนเป็นบนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบนวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง บนวิ่ง ค่ะเลขวิ่งนี่อาจสิมานำกันก็ได้ยังสิเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งอาจสิมานำกันก็ได้เนาะค่ะ ค่ะให้มาเน้นๆ3ตัวค่ะให้มา2ชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ2ตัวก็ให้มา3ชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทาง ของวันที่1เนาะค่ะ วันที่1พฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทาง เลขมีที่มาเนาะค่ะก็พึ่งได้มาเนาะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะ ให้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะสำหรับ เลขวิ่งบนกับล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC เผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุดมันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็เอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเนาะค่ะ แนวทางสำหรับเลขมีที่มาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ สำหรับเลขมีที่มาเนาะค่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC แล้วเด้อค่ะ ที่พี่น้องรอคอยถาม พี่น้อง FC ถามเนาะค่ะว่า แอดเลขมีที่มามาหรือยังเนาะค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้ว วันนี้มาแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาแบบด่วนๆเลยค่ะ 1 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะพี่น้อง เลขมีที่มาเนาะค่ะ บนวิ่ง 0 กับ 4 เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่เนาะค่ะ ให้มาสองชุดเนาะค่ะ คือ 014 914 เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่คือ 0414 เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ 34 เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างวิ่ง 7 กับ 2 เนาะค่ะ จับคู่คือ 72 เนาะค่ะพี่น้อง 92 75 95 เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็กลับเอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง หรือจังใดพี่น้องบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้เนาะค่ะ พี่น้องก็สามารถวินเอาในนี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง มีตัวมักตัวชอบในใจเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าล่างว่าบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขบนก็อาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง 7 กับ 2 เนาะค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้เนาะค่ะ บนเนาะค่ะ 0 กับ 4 เพิ่นก็จับคู่ให้เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สายวิ่งสายจวดก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของลาวพัฒ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษเนาะค่ะ พูดผิดเมื่อกี้นี่ ลาวพัฒนาว่าซั่นเนาะค่ะ ของประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะค่ะ มาแล้วเลขมีที่มาเนาะค่ะ ของผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ส่งมาแบบด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะ ถ้าให้แอดนี่นะคะแอดกับตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ นี่เนาะค่ะ จับคู่3ตัวเนาะค่ะพี่น้องก็เท่าๆกันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เลขวิ่งก็อาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะ0 72เนาะค่ะกับ04เนาะ04จะเป็นบนเนาะค่ะ72จะเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ ก็ลองเอาไป จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะหวยก็มีเขามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก็เหลืออีก วันนี้ก็วันที่ เหลืออีก2วันเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีก2วันเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ สำหรับ งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะคะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเบิ่งดีๆวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาฝากตอน FC ในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน FC เนาะค่ะของวันที่1พฤศจิกายน65ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเนาะค่ะไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ บนวิ่ง0กับ4เนาะค่ะจับคู่014 914เนาะค่ะ2ตัวจับคู่04 14 34เนาะค่ะล่างเนาะค่ะ ล่างวิ่ง7กับ2เนาะค่ะจับคู่72 92เนาะค่ะ75 95เนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องก็ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะกับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะก็ขอขอบคุณเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะของวันที่1พฤศจิกายน65เนาะค่ะขอให้พี่น้อง FC ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละใบ2ใบเพื่อที่จะมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องกับเลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC แบบด่วนๆแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็คลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆปังๆตลอดไปเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ